เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณครับ
พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้อากาศ ค่อนข้างแจ่มใสเลยทีเดียว เดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันนะครับว่า พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไป ซื้อตั๋วกันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ตอนนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับผู้ใหญ่ในราคาคนละ250 บาทเด็กราคาเท่าไหร่
125 บาทครับ
125 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ว่าเขาจะแบ่งโซนแบ่งส่วนยังไงกันบ้างนะครับแต่เท่าที่เห็นนี่ก็คือมีโซนของแต่งพ็อปชุดไทยด้วยของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อจ่ายค่าบัตรแล้วนะครับเราก็จะได้ ชุดดอกไม้ธูปนะครับมาสำหรับสักการะ ช้างเอราวัณนะครับ นี่ไหว้กันตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชม ภายใน อาคารที่จัดแสดงนะครับ อยู่ที่ฐานของตัวช้างนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ความน่าสนใจของด้านล่างนะครับก็คือเสา ทั้ง4เสานะครับ แต่ละด้านแต่ละมุมเนี่ย มันมาจาก4ศาสนาลัทธินะครับก็จะมีพุทธเถรวาทพุทธมหายาน พราหมณ์ฮินดูนะครับ แล้วก็เสาของศาสนาคริสต์นะครับ นี่ตรงนี้เมื่อกี้นะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ทำมาจากเศษพวกถ้วยชานะครับตรงนี้เอามาตีเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ แล้วก็ทำเป็นงานศิลปะ นี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราดู อย่างเสาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้าต่างๆนะครับ ของทางพราหมณ์ฮินดู มีช้างนี่ครับ สี่เสา สี่ศาสนาสี่ลัทธิ ค้ำจุน โลกมนุษย์นะครับโลก จะว่าไปก็เป็นการตีความแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาของพุทธ มหายาน นะครับ นี่ พุทธมหายาน ลวดลายก็จะออกทางจีนหน่อยนะครับ นี่ ส่วนเสาของศาสนาคริสต์นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่บริเวณใจกลางนะครับ เรากำลังไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือคุณเล็กวิริยพันธ์นะครับ ผู้ที่ สร้าง พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแห่งนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เมื่อมองจากด้านบนนะครับ นี่เราอยู่บริเวณ ฐานของช้างเอราวัณนะครับ เดี๋ยวเราจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือส่วนสุดท้ายนะครับ เรียกว่าชั้นสวรรค์ดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่อยู่บริเวณ ในท้องของช้างเอราวัณเลยนะครับ นี่ก็จะมี พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ที่เป็นของเก่าด้านข้างเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่ด้านกลางเนี่ยถ่ายได้นะครับ และถ่ายวีดีโอได้ เป็นพระพุทธรูป ปางลีลานะครับ องค์กลางที่เห็นอยู่ตรงนั้น นะครับ ภายในสวนนะครับของพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเนี่ยอีกมุมที่น่าสนใจนะครับเขาก็ จัด เป็นช้างนะครับ ให้คนเดินลอดท้องช้างไปเลย เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ แบบนี้ ระหว่างเดินก็จะ มีเสียงช้างร้องด้วย เนี่ย มีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ กลับไปจะได้โชคดีตามความเชื่อนะครับ ก็สำหรับ ช้างสามเศียรช้างเอราวัณ ตัวนี้นะครับ ความสูงเนี่ย ประมาณตึก 14-17 ชั้นเลยนะครับถ้าวัดจากพื้นขึ้นไปเนี่ย สร้างมาตั้งแต่ปี 2537 นะครับ มาเสร็จในปี 2500 ประมาณ 2546 นะครับ ปัจจุบันก็เป็นเหมือนแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการไปแล้วนะครับ แต่อย่างที่ผมได้ให้ชมไปนะครับว่าที่นี่ ไม่ได้มีดีแค่ ตัวช้างเอราวัณนะครับภายใน ของตัวช้างและก็ฐานเนี่ย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานศิลปะ อันล้ำค่านะครับ ดังนั้นนะครับถ้าใคร มาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการที่นี่ เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ สนุกไหมวันนี้
สนุกครับ ร้อนมากครับ
แต่อาจจะร้อนนะครับอันนี้ต้องทำใจสู้ๆหน่อยครับ